ไปเอาไป
เก็บหลุดหลวงพ่อแม่หลวงพ่อหล่น
คนนี้
อย่างอ่ะ หืม เอาเกียร์ลงที่หน่อยเกียร์ลงเกียร์ลงนะ หายังไม่ยิบที่ไหนหายังไม่ยิบในมือ หายังไม่ยิบหายังไม่ยิบฮะ ไว้พยานยังของตายเพื่อน มันมาตายจะพยานยัง ตัวใหญ่ของมันเพื่อน เร็วเร็ว นี่นี่หลวงพ่อนี่คิดเอาไว้ไม่สิเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวหลวงพ่อขึ้นเดี๋ยวหลวงพ่อขึ้น พี่มาพี่เอามาเห็นหลวงพ่อนะเอาพี่ มาหากระดาษมาเย็บหนึ่งเอามือเย็บมันสกปรกมาพี่หลวงพ่อมานี่ เอากระดาษมาเย็บเย็บขีดลงน้ำ
ดู
เนี่ย
ดู
เอา โยนไหน
อย่างนั้น เดี๋ยว หู
หืม
ดูหู
ไหนดูหู
ดูเดี๋ยวดูพอ
ไหนมาดูว่า
ก็เล็กเจออู
ฮะไหนแบบนี้
เด
ไหนก็จะเป็นผู้อ่านหนังสือออกคู่เนี่ย
เด
แล้วใส่ไว้
ดู ดูหูเดี๋ยวดู
นะพอใส่ไว้
ดู หู นั่นน่ะ เดมันที่ล่ะ
ไหน
ดูหู
ไหน ไหนเอาอ่านจะไหนเนี่ยเอา
ดู หู
เอา แต่ตัวนี้ดิ เนี่ยตัวนี้ตัวหยังสัน ตัวนี้ตัวหยังสันมาเบิ่งก่อน
เดี๋ยว ท่านจะกดจะ
เนี่ยตัวนี้ตัวหยังนี่เอาตัวนี้
ว่า
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนจะไหนสิบ่ทันหูจังไดบ่ทันเบิ่งอยู่
หือ
เอาบ่เบิ่งสิฮู้นี่ซ้ำพอมาพอจะได้บอก ถ้าบ่ฮู้พ่อก็จะได้บอกตัวโอ้ ตัวนี้ตัวหยังนี่
ลูกข้อขวด
เออตัวนี้ตัวหยัง
ฮัลโหล
อ่าฮะ
ฮัลโหล
แต่ละอูลูก
ออูอู
คอ
คออูคู
เออกับคู่นี่มันบอกตัวนี้เอาไปจากไหน
ดูคู
บ่แม่นตัวนี้เอาไปจากไหนในคำเดียวเลยลูก สะกดเบิ่งเด้อล่ะสะกดแล้วก็อ่านบ่
ดออูดู
เออตัวนี้เด้
ขออูดู
เออ
คออูคู
เออก็ถูกต้อง
ดูครู
บ่แม่นนี่ดูดูแล้วก็ยังนี่
หู
เออเอา
ดูหูครู
เออนั่นก็เป็นแล้วก็ ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่มาอ่านนี่ ตัวนี้มาอ่านมั่งนี่ นี่นี่ เอาอย่ามาป่าว่าบ่
มา
มาอย่าง เอาก็สะกดที่หลัง ว่าอย่าป่าว่าบ่ฮู้ที่หลังสะกดเบิ่งก่อน เอามาเบิ่งก่อนนี่เอา มาอย่าง มากับเบ้าเธอกับตัวนี้เป็นเหลือแค่ตัวเดียวเลยยังจะบ่ถือ เออมาอ่านว่าเด้อ มาอย่าง
โอ้ยัง
ตัวนี้อย่างนี่
มา
เออแล้วตัวนี้ดิ ตัวอย่างสั่นนี่ตัวอย่าง ตัวอย่างตัวอย่างแนวนี่ตัวอย่างแนว
มอมาสระอาแล้วก็
เออ แต่ละอย่าง
ลอลิง
อ่า
สระอี
เอออ่านที่ละว่า
ออีอี
ตัวนี้ไหมตัว หนูอ่านอันคำทั้งหน้าก่อนอ่านมาจากไหน บอกอ่านคำทั้งหน้าก่อนลูก
โอ้ยนะ
บ่ต้องบ่ต้องไปคิดทั้งอื่น เบิ่งตัวนี้นี่มาเบิ่งตัวนี้นี่ เดี๋ยวมานี้คำทั้งหน้าหนูอ่านถึงแล้วอ่านมาจากไหนเดี๋ยวมานี้ คำทั้งหน้าหนูอ่านถึงแล้วอ่านมาจากไหนเนี่ย
มา
เออมาคำทั้งหลังนี่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กตัวนี้สองตัว
อีมา
หมอแม่น ตัวนี้อหย่างนี่ตัวนี้อหย่างนี่โรลลิ่งแม่นเนาะ
มาอี
โรลลิ่งแม่นเนาะนี่
เอ
โรลลิ่งสระอี
เอ
สะกดไว้จังไหน
อ
เอาโรลลิ่งโรลลิ่ง
มาอี
โล
ลออีลี
เออแล้วอ่านเบิ่งบัด
ลาอีลี
หมอแม่นเนี่ยมันเองบาดนี่เอาถึงตรงแล้วโลอีลี่เนี่ยมันนี่บาดนี่
เดี๋ยว
โลอีลี่ก็ถือแล้วบาด อ่านที่หลังเอาเร็ว
เดี๋ยวก่อน พออีโดพ่อถือมาจากก่อน
ๆลอยเรื่อง คำข้างหน้ามาจากไหน
ห้า
คำข้างหลัง
ห้าอี
เนี่ยคำข้างหลังไหม รออี
อี
อ่านมา
อี
เออคำข้างหน้ามาจากไหน คำข้างหน้ามาจากไหน เบิ่งน้ำจังสิเข้าใจเบิ่งน้ำมันต้องอายพอจังสิว่าคำข้างหน้ามาจากไหน
มา
คำข้างหลัง
ลอเสือโอ๊ยลอลิงสระอี ลี
เอออ่านมาบาดนี้
ลออีลี
เอออ่านบาดนี้สองคำ
มาหาอี
บ่แม่นคำข้างหน้ามาจากไหน
มา
เออคำข้างหน้าเอามาจากไหน
ดีมาลี
เออ ถูกต้อง เก่งมากตัวนี้เด้
โอ๊ย โอ้โหดอกคอ
เอา หนูโมโหก็พอนะมันดีเนี่ยพอจะได้บอกเวลา ไปห้องเรียนหนูจะได้หูมาเบิ่งนี่นี่คำง่ายๆเนี่ยเอา
เดี๋ยว ติดตัว
นี่มาเบิ่งฟังนี่นี่
มันติดอยู่ มันติด
แบบแบบการอันนี้นี่สองคำอย่างเนี้ย ยังไม่เรียกพอจะสอนหนูแบบง่ายๆ หนูโมโหก็พอน่ะ พอจะได้บอกหนูบ้างเวลาไปยังห้องเรียนหนูก็จะได้หูนี่ สองคำเนี่ยเอามาจากไหนมีตัวใดแน่ ตัวใดแน่เนี่ย
ดอเด็กสระ สระอา
อ่า
รอเรือสระอา
เอออ่านมาจากไหน
มา
ผมเนี่ยหนูหนูเบิ่งก่อนจะเนี่ยโดเด็กสระอา สะกดมันเนี่ยโด
ดออาดา
เออ คำข้างหลังเนี่ย
ลออาลา
อ่านว่า
ฮะ
อ่านว่า คำข้างหน้าคำข้างหน้าเนี่ย คำข้างหน้าแล้วหนูใจเย็น นี่ตัวนี้ตัวนี้อย่างนี้
ดอเด็ก
ตัวนี้ดี
สระอา
เอออ่านมาจากไหน อ่านมาจากไหน
ลอ
นี่ไหมนี่ตัวนี้ไหม
ให้ให้เขียนนี่
หนูล่ะหนูล่ะเขียนเบอร์ในพอเขียนไว้ตัวนี้แม่ลูกนี่โดเด็กแม่นบ่ โดเด็กสระอาแม่นบ่ โดอา
ดา
เออตัวนี้ดิ
ลออาลา
เอออ่านมาจากไหนบ้างตัวนี้อ่านมา เนี่ยบ้านนี่หนูว่าอ่านมาจากไหน โดอา
ดา
เออตัวนี้โลอา
ลา
อ่านมาจากไหนบ้าง
ลาดา
ดาราลูกอ่านจาก
ดา ดาลา
เออ อ่านจากข้างหลัง
พอเขียน
อ่านจากข้างหลังมาหาข้างหลัง เวลาพอไปอยู่ เวลาพอไปอยู่ถามเรื่อง
ไม่ทำอะไรสีเลยค่ะ
ระบายจะระบายเลย
เนี่ยเนี่ยสมมติอยู่บ่เขาจะระบาย
เปิดมือให้ถูกแล้ว
ต้องสีเนี่ย
นั่นเห็นบ่ล่ะสีบักหลายเลยไม่ได้บอกพอซื้อสีอยู่เห็นบ่ล่ะ เพราะสีพอซื้อมาหลายแล้วใช่ไหม พอต้องบอกว่าสีเพื่อนห้าม เห็นบ่ล่ะเห็นบ่
อืม พอที่แบบอยู่อยู่ในบนบนไผ่หนีเด้
มันมีคนนี่หรอกมองจากมองว่า
ที่สิพ่อถือมันใช้ข้อนี้จ้ะ
อยู่มาจากหลังทุ่มที่ เรียนจริงนะพ่ออย่างเรียนจริง เวลาผู้สอนตั้งใจเรียนเนี่ย ถ้าบอกเข้าใจถามครูเลย
เดี๋ยวพอพอ พอไว้ข้างหลัง
นะก็ผีบอก
เบิ่งข้างเราดู เป็นหนังสือใจน่ะบ่เห็นตัวหนังสือปุ้ยเห็นแต่มันโตไงขนาดพอ
เนี่ย
ตัวหนังสือโตไงสิล่ะ
ใส่ เออนั่นละ เว้นขยาย คุณเขาเศร้าเขาใส่ลูกไหม น้ำมูเป็นอย่างไรน้ำมูก็มากเลย เป้เลยลูก
พอมองใช้สีหรือใช้ที่สอง
ใส่ยังก็ได้สารพัด ใส่สีก็ได้ใส่นี่โซ่ก็ได้ใส่ปากกาก็ได้ ว่าจะไม่เสียพอได้ก็ได้
บ้านใครมีแบบเขาเลย
เนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาเรียนไม่กินมันมีนี่ พวกก็มีว่าลูกที่เมื่อเท่าพวกมาคืออะไรมันวะ
ใช่พอ
นี่พวกเนี่ย ว่าหันกับตาเนี่ยหนูดูหัน หนูบ่เก็บแต่ตาเลยนะ มันเน่า แม่ว่าเอาขึ้นมา
แม่ไม่ปอแต่พอแม่ไม่ปอ
แม่เอาขึ้นมากินเนาะเนาะ
ฮะมันไม่ปอมันไม่หนีอีกเลย
นั่นเนาะ นั่นเนาะ
มันไม่มีสองอัน
แม่โทรมาว่าจังไดล่ะ
ผู้บอกนะโก
โอ้บ่บอกพ่อหรือบอกหลายเลย
บอกคน
พ่อเจ้าของเสียที่แม่อยู่ไง
เรียกพ่อ ใครเอาให้ใครเอาให้เขาคนหลง
พ่อเนี่ยเหรอ
แม่ แม่นี่เดี๋ยวดูผู้ชาย
นั่นแหละนะพ่อล่ะเอามา
พ่อมาเลย
พ่อมาเป็นที่ทำงานบ่
ใครเอาให้พ่อ
พ่อนี่แหละเอามาอยู่ เห็นเพลงหนุ่มมา แต่ว่า ไม่กูก็แล้วอ่ะช็อกโกแลตกูนะ
อาหาร
กูว่าจะไหน
คุณบอกคุณว่าปากก่อน คุณว่าปาก แล้วเขาบอกพอเขาอยากเลย
เออเดียวขนมมาลงไป ขนมมันไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหม กินนมกินอย่างนั้นเหมือนดู โบซื้อนมไม่กินอยู่บ่
ฮะ
โบซื้อนมไม่กินบ่ เนี่ยขอเงินในโบไปซื้อยังสัก ฮะ
เดี๋ยวนี้มันไม่มีบางคนเขาบอกว่าลง พอใครจะกินเรื่องรถที่มัน
มันไม่สั่ง
เราก็จะทำเรื่องของเราที่ไหวพอ
มันนี้มันนี้สั่งมันนี้ โยกกดยังสิผสมเรื่องนี้
โอ้มันยากก็ผสมนมวัวเนี่ย มันผสม คือว่ามันจืดน่ะมันจืด
ยังบอก
เรื่องรสมันจืด มันคือเนื้อ มันคืออันนมวัว
โยกเกิดหรอบอก
อืม เขาใส่นมวัวเห็ดเอา
นมจืดหรือเปล่า
โอแมน
เขาไม่กลัวไม่กลัวดองเนี่ย
เขาบอกข้าวเห็ดเอาเขาหมักบอกข้าวไว้
เขาไม่กลัวไม่กลัวก่อนนั่นเห็นหมด
สามมื้อ เขาหมักบอกข้าวไว้สามมื้อไปนี่มันกลายมันกลายเป็นแม่จะสั่นมันพวกกับปลาตอนหนักข้าวใส่
ไปตัด ไปอะปาดตอนเปล่าใส่พี่พี่พี่ พี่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  ไปตัดปาดต้นมะพร้าวใส่
โอ้ยก็โหดเพื่อนอันนี้มาหลอกของกันนอกคนนี้
โรงงานผลิตบ่ เนี่ยบ่กวดลงเหือนเลยเอ้า แล้วพอทายเห็นชัดๆกันเออเดี๋ยว ทายเห็นหน้าชัดๆ มานั่งนี่บ้านไทยพร้อมก็พอนะนั่งนี้เออ
Yeah.
โอ้ยปวดเหือนเนาะ นั่งใต้คอนะ นั่งใต้คอนะ
จัก
อืม
นี่
อืมหอมแก้มบาดหอมแก้มนะ
ใช่แล้วบ่
ตายแล้ว
เนี่ย
อ่ามันก็เป็นอันนี้อยู่ตลอด ตายแล้วมันมีอันนี้อยู่นี่มันต้องบ่แจ้งเนี่ย
ต้องขอก็สิไทยอันนี้
หือ ตายยัง ไอ้หันหน้ามาติล่ะหันหน้ามามันจังสิแนมเห็นนี่ แหมวันนี้เท่เด้ หลวงพ่อสุภาพเห็นบ่
ถ่ายรูปเขาสุพัฒน์เรื่องมันก็งาม
เนาะนี่
นั่นล่ะงาม
เห็นอยู่
เออเห็นอยู่ ที่บออะไรรูป
เห็นเนาะ เปิดเสื้อผ้า อืมกระเป๋าเสื้อผ้าพ่อ อ่ะ อ่านโทรทัศน์เอา
ใช่
น่ะโทรทัศน์
เออ
อืม
โทรทัศน์ที่หลุดใหม่นี่เนาะพอเนาะ
เสื้อผ้า อ่าก็หล่นใหม่นะ
ดี
เนี่ย
กล่อง
กองหยัง
กล่องพอตรง
ไป
เอาเขาส่งมาให้เขา เปิดออกให้เบิ่งแน่
เอ้หนูท่านเปิดบ่ลูก
ฮะ
โอ้แต่โดนแล้วพอส่งมาสองกล่อง
เปิดออกว่าอิหยังอยู่ในหัน
กล่องเปล่า
เขา พอเอาพลาสเตอร์ที่ที่ไป
ที่นั้นมันย่านบาดมือหนู มันเป็นแหลมๆเป็นเหล็กแหลมๆเนาะ
มันก็บอกออกจน
หึ
มันก็ออก พอพอส่งมาแถวกองจะได้อีกกองหนึ่ง
หนูจำบ่ได้แต่กินหนูบอกพ่อว่าส่งกล่อง <coughs> ส่งกล่องใส่สีมาสองกล่องบ่ซื้อมาสองกล่อง
จะได้อีกอันหนึ่ง
อีกกล่องหนึงกับอันเป็นตุ๊กตาเนี่ย เป็นรูปตุ๊กตานี่
เอาอยู่หันมา
เออ อ่ะพอเนาะหยุดเนาะบัด อ๋อ บายบายอันนี้เอาในลูก อิหยังเอาไปหยังอ่ะ
เสื้อผ้าเขาเต็มมาอย่าง
อืมอ่าบายเนี่ย อืม บายมาจังไหนน่ะ บายว่าแนวไหนบ่